สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hometour กับก๊อฟเบญจพลนะครับ ผมบอกเลยว่า อี พี นี้พิเศษมากๆ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาพูดคุยกับเขาเรียกว่าเอ่อ lighting designer สำคัญยังไงสำคัญฮะ ไฟในบ้านคุณเนี่ย ดูแล้วมันจะสวยมันจะงาม ดูแล้วมันจะเหมาะสมหรือไม่ต้องพึ่งพาอาชีพนี้ เดี๋ยวพูดคุยเลยดีกว่า พี่ม่อน สวัสดีครับ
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 ครับ
งงกันเลยคุณผู้ชมทำไมต้องมาคุยกันถึงที่นี่ ผมจะเล่าอย่างนี้ที่บ้านผมคุณผู้ชมดูภาพก่อนนะ นี่ฮะ บ้านผมฮะ มีคนถามว่าพี่ก๊อฟไอ้ตรงโคมไฟตรงโต๊ะทานข้าวอ่ะโต๊ะอเนกประสงค์อ่ะเอ้ยมันมันแปลกดีจัง นี่ฮะ จากคนนี้เลยนะฮะ ผมคุยไปคุยมาปรากฏว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ออกแบบแค่แสงไฟนะ แต่ปรากฏว่าเขามีโรงงานจริงจัง อลังการ งานสร้าง ผมเลยบอกพี่ม่อน ขอมาบุกโรงงานหน่อยมาพูดคุยกันหน่อยว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
โอเค เริ่มต้นผมเป็นสถาปนิกกันนะครับแล้วก็มีทีมงานน้องๆที่จบเอ่อ
ครับ
Product Design ออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ
ฮะ
ตอนนั้นผมก็ได้เอ่อมาออกแบบโรงงานที่ผลิตโคมไฟที่เป็นเอ่อพูดตรงๆว่าเป็น
ครับ
โอ อี เอ็ม ให้กับพวกกับ Modern Trade ต่างๆนะครับอ่าครับผม
Modern Trade ในบ้านเรานะ
ในในประเทศเราครับในประเทศเราต่างๆครับ
อ่าคุณผู้ชมนึกถึงพวกสถานที่ที่เขาขายพวกอุปกรณ์แต่งบ้านต่างๆนานา
อ่าอะไรประมาณอย่างนั้นครับ
นึกออกไหม
ครับ
ใหญ่ๆโตๆนั่นน่ะสินค้าส่วนหนึ่งในนั้นคือของพี่ม่อน
ครับ ครับ ก็อ่าทางโรงงานผลิต
ผมถึงบอกว่าผมอยากจะมาคุยกับเขาไง
ครับ
นึกว่าแค่ดีไซน์แบบว่า lighting อย่างเดียว
ครับ
โอ้สุดยอดจริงๆ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เลยคิดว่างั้นเราเอาความรู้ด้านเอ่อที่โรงงานเรามีนะครับเรื่องของการฉีดพลาสติกแล้วก็เรื่องของการทำดวงโคมมามา
ฮะ ครับ
merge กันตอนนี้เราก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะเป็น
เออ
innovation ใหม่ของเราคือพวกงานโซลาร์เซลล์ที่มีดีไซน์เข้าไปในตัวอ่า
ทำโซลาร์เซลล์แล้วตอนนี้
อ่าทำโซลาร์เซลล์ที่ที่เป็นไฟตกแต่งสวนที่มีดีไซน์ในตัวเอง
ผลิตที่นี่
ผลิตที่นี่ผลิตที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ๋อก็คือมันแบบส่วนหนึ่งคือต้องบอกว่ามันน่าภาคภูมิใจนะ
ครับผม
ฝีมือคนไทยด้วย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โห
ได้แล้วก็บางผลิตภัณฑ์เราได้รางวัลระดับโลกด้วยเหมือนกัน
ได้รางวัลมาด้วย
ครับผมครับ
เจ๋งมากๆอ่ะ
ครับแต่ว่าอ่ายังอยู่ในลายผลิตอยู่ตอนนี้ครับผมครับตอนนี้
ครับผมอ่าแล้วทำอะไรอีกทำอะไรอีก
เอ่อก็จะมีพวกดวงโคมตกแต่งนะครับที่เป็นเรื่องของเอา
ครับ
shape เอาฟอร์มสวยๆมาขึ้นรูปฉีดพลาสติกแล้วก็ใส่ lighting เข้าไปอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็มีดวงโคมที่เป็น
เออ
แอล อี ดี bar นะครับ แอลอี
ฮะ
ดี bar ที่ที่บ้านคุณก๊อฟเอาไปใช้ที่โต๊ะกินข้าวนะฮะ
อ่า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 
ตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี bar ที่ค่อนข้างที่จะปรับแต่งใช้งานได้กับหลายสถานที่ไม่ว่าเป็นออฟฟิศหรือตกแต่งบ้านแล้วที่สำคัญเราทำได้ยาวต่อเนื่องถึงหกเมตร
อ่าอ่า ฮะ
โดย
อ๋อเหรอ
ของเราผลิตเองฮะอย่างความยาวของบ้านก๊อฟก็จะเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับที่
ชิ้นเดียวในโลกใช้คำนี้ได้ไหม
อ่ะได้เลยถ้างั้นก็ได้เลยใช่เพราะมันมัน
ใช่ไหมล่ะเพราะมันไม่มีบ้านใครเหมือนบ้านผมหรอก
ถูกต้อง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 แล้วใช่
<laughs> เออแล้วแต่คุณดีไซน์
ใช่ครับครับผม
ก็บอกมาแหละ
ครับว่าจะยาวเท่าไหร่อ่าจะยาวเท่าไหร่ได้หมดครับผมครับ
เราทำให้หมด เออแล้วก็แสงนี่ก็คือเราก็จะบอกด้วยว่าคุณจะใช้สว่างอะไรขนาดไหน
เลือกอ่าเลือก daylight อ่าใช่ครับ
ไฟขาวไฟเหลือง
ถูกต้องครับอายุการใช้งานของ แอล อี ดี เนี่ยค่อนข้างเอ่ออายุการใช้งานนานนะครับ
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยห้าถึงหกปีสบายๆโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมครับ
เออ โอ้ใช้ไปเลย
แล้วก็กินไฟน้อยกินไฟน้อยมาก
กินไฟน้อยด้วยประหยัด
ประหยัดมากครับประหยัดมากใช่
ประหยัดด้วยอีกอันนึงนะฮะที่เด็ดมากๆก็คือบริเวณหน้าบ้านของผมเขาเรียกว่าโคมไฟ
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
ครับครับอันนั้นเนี่ยเอ่อเนื่องจากว่าเราก็คิดว่าเราผลิตดวงโคมแล้วเราก็ยังเห็นช่องว่างทางการตลาดของประเทศไทยเราว่ายังไม่มีดวงโคมโซลาร์เซลล์สวยๆ
ครับ ครับ
ดวงโคมโซลาร์เซลล์ของพวกเราส่วนมากก็จะเป็นเน้นฟังก์ชันหน้าตาก็เหมือนไฟถนนทั่วไป
เออ เออ
อะไรเงี้ยครับแต่เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราหาฟังก์ชันมาพบกับดีไซน์ที่มันสวยๆ
ฮะ ฮะ
อย่างเช่นเอาไว้ติดตามป้ายบ้านเลขที่
อ่า
ตรงตู้ไปรษณีย์หรืออะไรเงี้ยครับหรือว่าติดตามสวน
ครับ
ก็จะมีมากมาย
ซึ่งที่เด็ดมากๆก็คือประหยัดไฟ
นะครับ เอาประหยัดไฟแน่นอน
เพราะว่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ถูกต้องครับ
เออบางคนนะไปเดินสายไฟหมดเลยความสวยของบ้าน
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
อันนี้แค่ไปติด
ถูกต้องครับ
อยู่เลย
ถูกต้องครับ
ประหยัดไฟ
ถูกต้องครับ
โอ้โหเยี่ยมจริงๆเนี่ยมันเป็นไอเดียเนาะ
ครับ ครับผม
พอทำเสร็จมาพัฒนาไปเรื่อย
ครับแล้วก็ของเรามีทีมวิศวกรไฟฟ้า
ๆครับ
ที่ออกแบบแม้กระทั่งตัวแผงวงจร
ฮะ
ที่จะเป็น เอ ไอ ที่จะคำนวณเรื่องของค่าการผลิตไฟเพื่อที่จะจ่ายตัว
ฮะ
แอล อี ดี เนี่ยเองซึ่งมันก็จะสามารถทำให้ตัวโซลาร์เซลล์ของเรามีประสิทธิภาพสูงสุดได้อย่างตัวโคมไฟโซลาร์เซลล์ภายนอกอย่างที่ติดหน้าบ้านคุณก๊อฟอะครับ
ครับ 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 ครับ
ตัวนั้นเนี่ยเรารับประกันหนึ่งปีคือมีปัญหาเปลี่ยนเลยนะฮะคือ
อืม หนึ่งปีเลยเหรอ
ฮะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยหนึ่งปีเปลี่ยนตัวใหม่เลยครับส่งกลับมา
เปลี่ยนตัวใหม่เลย ไม่ได้ว่าเอามาซ่อมนะเปลี่ยนให้เลยนะ
ครับเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยครับ
โอ้โหสุดยอด
แล้วก็ โดยปกติอายุการใช้งานนะครับตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็จะใช้ได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีตัวหลอดไฟ แอล อี ดี นี่จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ชั่วโมง หนึ่งแสน ชั่วโมงพอหารเป็นปีมันไปอยู่ประมาณที่ก็ถ้าเปิดตลอดก็ประมาณแปดปี
เยอะจริงๆนี่ฮะงานคุณภาพของคนไทยนะไหนพูดแบรนด์ดังๆอีกทีดิ
ครับ ครับ แบรนด์ผม Luxity ครับ
Luxity
Luxity นะครับ
เออนะฮะติดต่อเลยฮะ
ครับผม
Luxity ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมคุณผู้ดูทั้งหลายนะครับเออ
คุณผู้ชมและคุณผู้ดูด้วยครับผม
เออถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดวงโคมแสงไฟหรือคิดว่าอยากจะปรึกษาเรื่องอะไรติดต่อทางช่องทางที่เมื่อกี้ได้เลยนะครับผมเราก็จะมีทีมงานเราหรือแม้กระทั่งตัวผมเองบางทีผมก็จะเข้าไปตอบเองนะครับ
ครับ อ่า ครับ ครับ พูดคุยกันได้เหมือนคนในครอบครัว
พูดคุยกันได้ยินดีครับยินดีครับผมปรึกษาได้เลย
เพื่อให้บ้านของคุณสวยงาม
ถูกต้องครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ม่อน
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับโอ้โหคนไทยเก่งจริงๆอ่ะ คลิปจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมา จะได้ไม่พลาดนะฮะ คลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะ กด Subscribe ให้ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอ้า กดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับ สนุกจริงๆ สุดยอดฮะ ขอบคุณทุกคนมากครับ